เพิ่งรักษาโควิด สิบเก้า มาและต้องการดีท็อกซ์ร่างกาย ใช้หลักการฟื้นฟูร่างกายตามธรรมชาติ คือใช้อาหารในการดูแลสุขภาพ ถ้าเรารู้สาเหตุแล้ว เราก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ การรับประทานอาหารประเภทไฟเบอร์พรีไบโอติกหนึ่งเลยเพื่อเป็นการดีท็อกซ์ระบบทางเดินอาหาร ปรับสมดุลการทำงานของจุลินทรีย์ดีในลำไส้ เพราะพรีไบโอติกไซโลโอลิโกแซคคาไรด์ที่มีอยู่ในไฟเบอร์ซองเนี้ยเขาจะเป็นอาหารให้กับโปรไบโอติกที่อยู่ในลำไส้หรืออยู่ในร่างกายของเราอยู่แล้ว ช่วยกำจัดสิ่งตกค้างหรือสิ่งที่หมักหมมในร่างกายออกได้ด้วย ผนังลำไส้เราก็จะดูดซึมอาหารหรือวิตามินที่เราทานเข้าไปได้ดีขึ้น และเมื่อร่างกายเราได้รับเบต้ากลูแคนหนึ่งสามหนึ่งหก ซึ่งเขาจะเฉพาะเจาะจงกับเซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกายโดยเฉพาะ จะช่วยให้เซลล์ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยขึ้นมาทำงานได้เองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แข็งแรงมากขึ้น บวกกับวิตามินจากผักและผลไม้ที่มีอยู่ในไฟเบอร์พรีไบโอติกซองนี้ จะช่วยให้ร่างกายนำวิตามินเข้าไปสร้าง แล้วก็ฟื้นฟูซ่อมแซมเซลล์ภูมิคุ้มกันของเราได้ดียิ่งขึ้น ได้รับโอเมก้าสามจากกีวีและ zinc amino acid chelate ซึ่งร่างกายสามารถเอาไปใช้ได้เลย เป็นสูตรไฟเบอร์พรีไบโอติกที่นิยมมาก ไม่มีส่วนผสมของยาระบายดังนั้นไม่เกิดผลข้างเคียงใดๆกับร่างกาย เมื่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายดีขึ้น ส่งผลทำให้ภูมิคุ้มกันทางด้านเซลล์ผิวหนังทางด้านปอดและเซลล์สมองก็ดีขึ้นด้วย ปรึกษาเพิ่มเติมคลิกลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์อาจารย์แม่ค่ะ